สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมพาเพื่อนๆมารับชมพระกรุ เนื้อดินกันบ้างนะครับ วันนี้ได้มาองค์หนึ่งครับก็เลยเอามาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ลองรับชมกันดูใครมีรุ่นนี้ก็เอามา พิจารณาเปรียบเทียบกับของผมได้นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมพระกรุเนื้อดินของทางภาคกลางตอนบนนะครับอยู่มาที่จังหวัดสุโขทัยครับ องค์นี้คือพระกรุวัดทับผึ้งครับ นะครับเป็นชินราชครับ นะครับวัดทับผึ้งนี่ก็อยู่ที่ตำบลทับผึ้งอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยครับ นะครับเป็นเขาเรียกว่าชินราชกรุวัดทับผึ้งครับ นะครับ คาดกันว่านะครับจัดสร้างเมื่อปี 2473 นะครับเพื่อนๆ ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าถ้าเพื่อนๆได้ส่องดูนะครับมันบางรุ่นบางองค์บางพิมพ์มันจะมีพศกำหนดไว้นะครับตัวนี้ครับข้างล่างก็จะเขียนว่า 2473 ครับเพื่อนๆที่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ2473พศ2473นะครับเลขไทยครับ ก็เลยคาดว่าน่าจะสร้างในปีนี้นะครับ พระกรุวัดทับผึ้ง คาดการณ์กันว่าผู้สร้างน่าจะเป็นพระอาจารย์อ้นนะครับเป็นเกจิยุคเก่าของสมัยนั้นฮะได้จัดสร้างไว้นะครับแล้วก็ฝากกรุไว้ที่ เจดีย์3องค์นะครับของภายในวัดทับผึ้งนั่นเองนะครับแล้วก็มัน มีการขุดเจอกันนะครับ และมีผู้เล่าสืบต่อมาว่ามีชาวบ้านอยู่คนหนึ่งฮะชื่อนายดาวฟักเฟื่องนะครับไปดักยิงกระต่ายตอนกลางคืนที่ บริเวณเจดีย์ของวัดนะครับ แล้วก็ใช้ไฟฉายล่อให้กระต่ายเล่นไฟแต่เมื่อยิงกระสุนปืนออกไปปรากฏว่าปืนไม่ลั่นครับ ก็เป็นเรื่องเล่าลือถึงอิทธิฤทธิ์ของพระเครื่องที่อยู่ในเจดีย์นี้เองนะครับ แต่ก็ยังไม่มีใครกล้าเข้าไปขุดครับ แล้วก็มีเหตุเกิดอีกครั้งหนึ่งครับเกิดเหตุขโมยวัวชาวบ้านขึ้นและคนร้ายก็หนีไปหลบซ่อนอยู่แถวเจดีย์เนี่ยครับ ปรากฏว่าชาวบ้านรู้ตัวนะครับก็นำกำลังไป10 กว่าคนนะครับไปล้อมนะครับล้อมจับ แล้วก็ ลั่นกระสุนปืนออกไปปืนนับ10 กระบอกก็ไม่ลั่นเช่นกันครับจนเป็นที่อัศจรรย์ครับแก่ผู้พบเห็น จนเป็นที่กล่าวขานกันถึงเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องในองค์เจดีย์ครับ พระกรุวัดทับข้าวจึงเป็นในเรื่องของการแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ นะรุ่นพระของกลุ่มนี้นะครับเด่นเรื่องนี้มากๆเลยครับนะครับ จึง หลังจากนั้นก็พอมีเรื่องเล่าขานกันมากขึ้นก็มีคนมาลักลอบขุดครับ นะครับจนร้อนถึงกรรมการวัดนะฮะต้องตัดสินใจเปิดกรุออกมาปรากฏว่าก็พบพระเครื่องจำนวนมากมายเลยครับ ก็เรียกกันตามชื่อวัดนะครับว่าพระกรุวัดทับผึ้งครับเพื่อนๆนะครับซึ่งถ้าแยกเนื้อหาเนี่ยโดยคร่าวๆก็จะแยกได้3แบบนะครับก็คือเนื้อดินเผาสีหม้อใหม่อย่างองค์นี้นะครับ ก็เนื้อดินเนื้อแล้วก็มีเนื้อสีดำผงใบลานครับออกดำๆนะครับ แล้วก็พบเนื้อสำริดอีกเล็กน้อยด้วยครับนะครับ พระกรุวัดนี้ก็ มีศิลปะที่งดงามครับนะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ นี่นะครับ และปัจจุบันนะครับ ที่เจดีย์นี้ครับก็ได้มีการนำพระที่กรุที่เปิดออกมาเนี่ยครับบรรจุกลับเข้าไปใหม่นะครับแล้วก็บูรณะเจดีย์จนเรียบร้อยครับก็ยังมีอยู่ครับบางส่วนก็ยังพบอยู่แล้วก็มี ออกมาแจกจ่ายให้กับประชาชนด้วยครับ นะครับ ลักษณะของพิมพ์ทรงก็จะเป็นที่พบเจอก็เป็นแบบพิมพ์ชินราชนะครับเพื่อนๆนะฮะเป็นพิมพ์ชินสีก็มีนะครับ ชินสีก็มีครับ นะครับ นี่ครับลักษณะศิลปะของเขาเป็นแบบเฉพาะตัวนะครับสวยงามครับ ตามศิลปะสไตล์ของชาวสุโขทัยนะครับช่างสกุลสุโขทัยนะครับ แล้วก็ เป็นแบบชินราชก็มีเป็นแบบประทับนั่งนะครับปาง มารวิชัยก็มีนะครับแล้วก็ปางสมาธิก็มีครับ ครับ เป็นแบบสี่เหลี่ยมก็มีครับ เป็นแบบทรงเป็นแบบใบเสมาก็มีครับเพื่อนๆนะครับ บางพิมพ์ก็ทำเป็นแบบนูนขึ้นมา เรียกว่าชินราชนอกครับ และบางองค์ครับก็จะมียันอย่างนี้ครับ ยันตีนะครับ ก็สันนิษฐานว่ายันตีก็น่าจะเป็นแบบพระคะแนนนะครับก็คือไว้นับจำนวนพระนะครับ แล้วก็ พบบางพิมพ์เป็นพระแบบยืนก็มีครับ นะครับเป็นแบบปางลีลาปางห้ามญาตินะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆดูศิลปะนะครับ ก็จะสวยงามเลยนะครับนี่ครับสวยงามอ่อนช้อยตัวพระถ้าส่องดูตัวจริงนะครับเนี่ยฮะจะหนานะฮะหนาลึกนะฮะแล้วก็คมชัดนะครับเส้นสายลายพิมพ์ต่างๆคมชัดมากๆครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับดูนะครับ ดูที่นี่ครับรายละเอียดต่างๆคมชัดมากๆเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับคมชัดมากๆเลยคมชัดละเอียดเส้นพวกนี้ฮะติดคมเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวพระนี่หนาเลยนะครับลึกนะครับเห็นไหมศิลปะลึกคมชัดนะครับก็พระเก่าก็พบเจอลักษณะเป็นแบบ นี่ครับขี้ยุงขี้ยึงนะครับแล้วก็คราบ ขี้กรุนะครับมีคราบฝ้าบางๆนะครับฝ้ากรุบางๆติดอยู่นะครับ มีคราบขี้กรุด้วยนะครับนี่นะครับ รายละเอียดอักขระยันต์บางองค์ถ้าชัดนี่ก็จะเห็นคมชัดเลยนะครับบางองค์อาจจะพิมพ์ติดไม่ชัดนะครับก็มีบ้างนะครับ นะฮะแต่ว่าศิลปะสกุลช่างนี่สวยงามนะครับเพื่อนๆนี่ครับ องค์นี้เป็นแบบปางสมาธินะครับ นี่นะครับ หน้าองค์นี้จะติดไม่ชัดนะครับ ครับไปชัดที่ตัวซุ้มชินราชแทนนะครับตรงนี้ครับ อักขระยันต์นะครับ ลักษณะ มีการ ตัดขอบข้างนะครับ แล้วก็มีการเก็บรายละเอียดนะครับ ตามสกุลตามสไตล์สกุลช่างของสุโขทัยนะครับ ตัดขอบข้างแล้วก็เก็บรายละเอียดด้านข้างนะครับ นี่นะครับ ครับ ส่วนด้านอื่นนี่รู้สึกองค์นี้จะโดนฝนมาครับ นี่นะครับ ศิลปะสวยงามครับผม สวยมากนะครับ ถอดแบบมาจากพระพุทธชินราชนั่นเองนะครับ เส้นผ้าธงผ้าทิพย์นี่ฮะ สวยครับ สวยงามคมชัดนะฮะ ช่างสกุลฝีมือเลยครับ เพื่อนๆลองมาดูตรงด้านหลังนะครับ นี่ครับ อักขระนะฮะ โค้ด เนี่ยสไตล์อักขระโค้ดของเขาเป็นแบบนี้เลยครับ ทุกองค์นะครับ ถ้ามีนะครับ ที่เป็นยันนะครับ เนี่ยลายแบบนี้เลยครับเพื่อนๆนะครับ ยันแบบนี้ทุกตัวเลยครับ นี่ครับ เนื้อพระเป็นแบบเนื้อดินละเอียดนะครับ เป็นแบบดินเผาละเอียด นะครับ แล้วก็แกร่งแน่นครับ แน่นแน่นแน่น อายุถ้าตามที่สันนิษฐานกันไว้ก็ปัจจุบันก็ร่วม 90 ปีเกือบ100 ปีแล้วครับ นี่นะครับ ก็เป็นพระอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความเหนียวนะฮะอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดนะครับ ตามประวัตินะฮะตามประวัติ นี่นะครับ ความหนาก็ประมาณ ประมาณสัก 5-6 มิลนะครับเพื่อนๆนะฮะสำหรับองค์นี้นะครับ ครับ องค์นี้เป็นแบบพิมพ์ทรงสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นแบบเสมาก็มีครับนะครับ นี่ครับ ดูด้านล่างครับ นี่นะครับ ลักษณะดินนี่เป็นแบบ2โซนนะครับ โซนดินหม้อใหม่นะครับ เผาหม้อใหม่นะครับ แล้วก็โซนออกสีดำครับ สีดำก็น่าจะมีส่วนผสมของผงใบลานด้วยนั่นเองนะครับ ครับ พิมพ์นี้ถือว่าเป็นพิมพ์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับ พิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ชินราชนะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ นี่ครับ สภาพก็ได้มาตามสภาพครับ นานๆกว่าจะเจอสักองค์ครับเพื่อนๆ แบบดูง่ายนะครับ แบบแท้ๆดูง่ายฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ เพื่อนๆลองชมดูนะครับ ฝั่งด้านซ้ายรู้สึกจะ สึกนะครับ แล้วก็มีการฝนแต่งนะฮะ ให้ดูเรียบร้อยนะครับ เจ้าของเดิมเขาทำมาอย่างนี้นะครับ ผมก็ได้มาอย่างนี้ก็เอามาไลฟ์เพื่อนๆดูกันนะครับ มีกระหนกข้างด้วยนะครับ นี่ลายกระหนกข้าง ขอบตามนี้นะครับ นี่นะครับ เส้นพวกนี้คมๆเลยครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เส้นคมๆ เส้นใบหูนะคมมากเลยครับนะครับ นี่ใบหู เส้น ตรงปลาย พระเกศนะก็คมๆเลยนะครับ รายละเอียดต่างๆคมชัดครับ นี่ครับ ปัจจุบันก็อายุประมาณ 90 ปีแล้วครับเพื่อนๆนี่นะครับ นานๆจะได้เจอแบบแท้ๆดูง่ายครับก็เอามาส่องให้เพื่อนๆดูกันนะครับใครมีก็เอามาเทียบกันดูได้นะครับ นะครับชินราชเนื้อดินเผานะครับเนื้อดินเผาแล้วก็ฝากกรุไว้ นี่ครับ ครับอยู่ที่กรุ ทับผึ้งนะครับสุโขทัยนะครับอำเภอศรีสำโรงนี่เองครับ ครับก็สภาพก็ตามนี้เลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ ใครมีก็เอามาเปรียบเทียบผมดูได้นะครับมันมีหลายพิมพ์นะครับเพื่อนๆก็ต้องดูศิลปะความคมชัดนะครับความเก่าของเนื้อนะครับรายละเอียดต่างๆนะต้องเป็นช่างสกุลเดียวกันนะครับหลักการพิจารณานะครับต้องได้ความเก่าได้ด้วยนะครับ โอเคขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ